MissionToPlutoPodcast. Let's get out of your orbit.
Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรมกับผมโจอี้ชัยยุทธกิติชัยวัฒน์ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Journey กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับรายการของเราเนี่ยก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวงการกีฬาที่น่าสนใจนะฮะทางช่องทาง MissionToPlutoPodcast ก็ฟังได้ทุกช่องทางเลยออกอากาศกันทุกๆสัปดาห์แบบนี้สำหรับวันนี้นะครับผมโจอี้นำเรื่องของเซเลนาวิลเลียมที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนโกงจนพลาดแชมป์ US Open เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ เรื่องราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับเมื่อ3ปีที่แล้วในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์เทนนิสที่มีชื่อเสียงที่สุดรายการหนึ่งของโลกเลยอย่าง US Open ครับแต่เรื่องราวที่หยิบยกมาคุยกันในวันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อปี 2018 ในนัดชิงชนะเลิศนะครับ US Open รอบชิงหญิงเดี่ยวระหว่างเซเลนาวิลเลียมกับนาโอมิโอซากะเป็นนักเทนนิสชาวญี่ปุ่นลูกครึ่งเฮติคือเป็นมือวางอันดับ 20 ของโลกเนี่ยแต่ในตอนนั้นถือว่าเธอกำลังฟอร์มร้อนแรงฮอตมากๆทะลุเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้อย่างเหนือความคาดหมายก่อนหน้านี้เนี่ยรายการก่อนหน้านี้เธอก็เพิ่งทำเรื่องมหัศจรรย์ครับไปล้ม ยักษ์อย่างมาเรียชาลาโปวา มาได้นะหลายคนก็เลยจับตามองโอ้โหนาโอมิโอซากะคนนี้เป็นใครกันเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยแล้ววันนี้ก็ทะลุเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ยังไง แต่ว่าเหตุการณ์ที่ผมหยิบยกมาพูดขึ้นในวันนี้เนี่ยในวันนั้นนะครับการชิงแชมป์ของเขามันมีเรื่องราวดราม่าที่ถูกพูดถึงกันไปทั่วโลกในวงการเทนนิสเลยผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงครับเพราะว่าเซเลน่าเธอถูกกล่าวหาหรือว่าถูกบอกว่าเธอเป็นคนโกงครับแต่เซเลน่าเองก็บอกว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรมเธอถูกอคติจากกรรมการในเรื่องของผิวสีแล้วมันก็ลามยาวไปถึงเรื่องของเพศสภาพการเหยียดเพศแล้วก็คำครหาว่านาโอมิโอซากะจริงๆแล้วเธอไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะรวมถึงเซเลน่าในวันนั้นดราม่าเกินไปหรือเปล่าทำไมถึงควบคุมสติและตัวเองไม่อยู่โวยวายเกินไปดราม่า overaction เกินไปหรือเปล่าถึงขั้นพังแร็กเก็ตของตัวเองหรือไม้เทนนิสเนี่ยโอ้โหฟาดลงกับพื้นจนมันหักกลาง แบบการแข่งขันเลยคนก็มองกันว่ากันว่าทำตัวกริยาไม่เหมาะสมกับการเป็นนักเทนนิสที่จะเป็นตัวอย่างกับเยาวชนหรือคนทั้งโลกแล้วก็กล่าวหาว่าเธอโกงอีกด้วยวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังครับว่าเซเลนาวิลเลียมในวันที่มีการชิงแชมป์เกิดขึ้น 2018 เธออายุ 36 ปีครับในวันนั้นเธอเป็นเจ้าของแชมป์แกรนด์สแลมมากถึง 23 สมัยและเธอก็ตั้งใจว่าจะทำลายสถิติให้ได้ 24 สมัยในวันนั้นด้วยความตั้งใจความกดดันมันก็เลยถาโถมเข้ามาที่เธอครับความดราม่าเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อการแข่งขันมันมาถึงเซตที่ 2 ผู้ตัดสินครับที่มีชื่อว่าคาร์ลอส ลามอสครับเขาได้เรียกเซเลนาวิลเลียมเนี่ยมาตักเตือนแล้วบอกว่าเธอและโค้ชของเธอกำลังทำผิดกติกาด้วยการแอบโค้ชเซเลนาวิลเลียมถึงวิธีการเล่นว่าจะทำยังไงให้นาโอมิโอซากะถูกเอาชนะได้หรือว่าแพ้ให้กับเซเลนาวิลเลียมได้ ฟังไปถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็กำลังงงว่าเอ้า โค้ชมันก็ต้องบอกผู้เล่นได้ดิมันก็ต้องโค้ชได้ดิว่าเล่นยังไง มันผิดกติกายังไงขณะทีมฟุตบอลเนี่ยโค้ชยังมายืนข้างสนามตะโกนด่าตะโกนสั่งได้เลยแล้วทำไมเทนนิสมันทำไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเคยดูเทนนิสมาก่อนเนี่ยจะเห็นว่าในสนามเนี่ยมีเพียงแค่นักเทนนิส2คนนั่งอยู่ภายในสนามแล้วก็จะมีกรรมการนั่งอยู่ตรงกลางด้านหลังซ้ายขวาของคอร์ตเทนนิสจะมีเด็กเก็บบอลคอยเก็บลูกเท่านั้นจะไม่มีใครนอกเหนือจากนี้อีกแล้วจะไม่มีโค้ชเหมือนในสนามฟุตบอลด้วยเพราะว่าเขาเป็นกฎกติกาครับว่าเราต้องการให้มีสมาธิกับคนที่เป็นนักกีฬาเทนนิสก่อนที่พวกเขาจะเสิร์ฟหรือว่าเล่นเนี่ยทุกคนต้องเงียบครับเพื่อเป็นการทำบรรยากาศให้มีสมาธิในการเล่นพอเสิร์ฟเสร็จแล้วผลปรากฏแล้วว่าเอ๊ะฝั่งนี้เสิร์ฟเสียหรืออะไรแล้วเนี่ยหยุดเกมเนี่ยถึงเราจะปรบมือได้เฮได้ให้กำลังใจได้แต่ถ้ากลับมาแข่งกันต่อเนี่ยต้องเงียบครับเพื่อเป็นกฎกติกามารยาทของการแข่งขันครับและอีกกฎข้อหนึ่งก็คือห้ามโค้ชหรือผู้ฝึกสอนทำการโค้ชนักกีฬาในขณะแข่งขันทำได้เพียงแค่ชมอยู่บนอัฒจันทร์เท่านั้นไม่สามารถมานั่งข้างสนามได้อย่างที่ผมบอกไปแต่เหตุการณ์วันนั้นครับโค้ชชาวอเมริกันของเซเรนาวิลเลียมที่มีชื่อว่าคุณวิลเลียมแพทริกโมลาโตกู เขาได้พยายามส่งซิกหรือว่าสัญญาณท่าทางมืออะไรบางอย่างเนี่ยไปทางเซเรนาวิลเลียมอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วเซเรนาเองก็มีท่าทีที่หันไปสบตาหรือหันไปมองด้วยจนกรรมการเนี่ยรู้สึกผิดสังเกตครับแล้วก็เลยหันไปดูแล้วพบว่าโค้ชของเธอเนี่ยได้พยายามทำมือทำท่าทางอะไรบางอย่างอยู่จริงก็เลยเรียกเซเลน่าเนี่ยมากล่าวตักเตือนว่าทำแบบนี้ผิดกติกาไม่เหมาะสมนะแต่ในขณะที่เรียกเซเลน่ามาเตือนเนี่ยจู่ๆครับเซเลน่าเองก็เกิดอาการปรี๊ดแตกเลยเธอเกิดอาการไม่พอใจขั้นสุดเลยแล้วก็รู้สึกว่าการที่กล่าวหาว่าเธอเป็นคนโกงเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนแล้วมันรุนแรงเกินไปสำหรับเธอเธอยอมรับไม่ได้เธอปรี๊ดขึ้นมาเลยแล้วตะโกนชี้หน้ากรรมการเลยว่าฉันไม่เคยโกง ถ้าฉันโกงจริงอย่างที่คุณกล่าวหาเนี่ยให้ฉันยอมแพ้ซะดีกว่าแล้วก็เป็นเสียงดังเกิดขึ้นในสนามเทนนิสเลยเพราะว่าสนามเทนนิสเวลาแข่งเนี่ยมันเงียบอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกพอมันมีใครสักคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นจุดสนใจที่ดังไปทั้งสนามเลยแล้วเซเรน่าตอนนั้นก็เป็นมือหนึ่งของโลกด้วย ความดราม่าเนี่ยมันไม่ได้จบเพียงเท่านั้นครับเพราะว่าเซเรน่าก็ยังไม่พอใจอย่างแรงครับยังเรียกร้องให้กรรมการอย่างคาร์ลอส ลามอสเนี่ยขอโทษเธอเดี๋ยวนี้ที่กล่าวหาว่าเธอเป็นคนโกงแล้วบอกว่ากรรมการเนี่ย ติดค้างคำขอโทษของเธอ และยังย้ำยืนยันอย่างเสียงดังเสียงแข็งว่าฉันไม่เคยโกงแต่กรรมการก็บอกว่าคุณและโค้ชนั่นแหละส่งสัญญาณอะไรบางอย่างและยืนยันว่าเซเลน่าทำผิดกติกาจริงมันเลยกลายเป็นว่าไม่มีใครยอมกันครับทุกคนยังหนักแน่นต่อความเห็นและเหตุผลของตัวเองในเวลานั้นเนี่ยเซเลน่าหัวเสียมากแล้วเธอก็ฟิวขาดจนไม่สามารถควบคุมตัวเองและอารมณ์ของเธอได้อยู่ครับเธอระเบิดอารมณ์ของเธอด้วยการหยิบไม้แร็กเก็ตของเธอ ฟาดลงกับพื้นครับ เกิดเสียงดังสนั่นรุนแรงจนไม้แร็กเก็ตของเธอเนี่ยแตกกระจายคือพังเลยใช้ไม่ได้เลย นั่นมันก็เลยเป็นเหตุการณ์บานปลายครับเพราะว่าการที่เธอทำแบบนั้นเนี่ยมันก็ผิดกฎกติกามารยาทอีกกรรมการก็อยู่เฉยไม่ไหวครับจึงสั่งปรับคะแนนเซเลน่าในแมตช์ชิงแชมป์ซึ่งคะแนนแต่ละคะแนนเนี่ยมันมีความหมายมากๆพอตัดคะแนนไปอย่างนั้นปุ๊บเซเลน่าที่เดือดอยู่เดือดอยู่ทำไงครับโอ้โห เหมือนภูเขาไฟระเบิดเลยฮะเดือดดาดจนทนไม่ไหวอารมณ์ของเธอโกรธจนตัวสั่นร้องไห้เลยครับชี้หน้าด่ากรรมการว่าคุณตัดสินผิดพลาดฉันไม่เคยโกงและฉันเป็นแม่คนฉันเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกเสมอคุณกำลังบอกว่าฉันโกงว่าฉันทำผิดคุณต้องขอโทษฉันเดี๋ยวนี้เธอยังยืนยันว่าสิ่งที่กรรมการตัดสินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดและมันเป็นเหมือนอคติ ว่าทำไมถึงตัดสินแบบนี้ได้และหลุดด่ากรรมการว่าคุณมันเป็นพวกไอ้หัวขโมยที่ทำให้ฉันถูกตัดแต้มจนเธอก็ร้องไห้แบบน้ำตาไหลตัวสั่นเทิมเลยคุณผู้ฟัง เมื่อกรรมการนะครับถูกชี้หน้าด่าแล้วโวยวายแบบนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ากรรมการเขาก็ต้องตัดคะแนนอีกแต่คราวนี้เนี่ย ปรับ1เกมเลยฮะหนักเข้าไปอีกเลยเพราะว่าการกระทำเนี่ยมันจะชักบานปลายดราม่าไปกันใหญ่กรรมการทำแบบนี้เพื่อให้เซเลน่าเรียกสติกลับมาและต้องควบคุมตัวเองให้ได้แล้ว นั่นมันเลยทำให้การที่เซเลน่าเนี่ยถูกตัดคะแนนตัดแต้มไป1เกมเนี่ยทำให้ตามหลังนาโอมิโอซากะ 3-5 จากการไม่เคารพผู้ตัดสินครับและไม่ยอมฟังคำตัดสินของเขาเนี่ย คราวนี้เนี่ยคนดูในสนามก็เริ่มโห่เสียงดังไล่กรรมการเพราะเห็นใจเซเลน่าแฟนๆส่วนใหญ่ที่มาชมเนี่ย ก็ร่วมใจเหมือนเป็นแฟนคลับของเซเลน่าอยู่แล้วคืออยากมาเห็นเซเลน่าคว้าแชมป์สมัยที่ 24 ให้สำเร็จนะ ก็เลยกลายว่าในแมตช์นั้นเนี่ยเซเลน่าถูกปล้นแชมป์พ่ายแพ้จากความดราม่าของตัวเธอเองและกรรมการในวันนั้นครับ แต่แล้วครับเหตุการณ์มันก็ดูยังไม่จบง่ายๆครับเพราะว่าเธอก็ยังอ้างอยู่ว่าการที่กรรมการมาตัดแต้มได้เนี่ยทำไมถึงทำแบบนี้ฉันเคยเห็นนักกีฬาผู้ชายบางคนก็พูดประโยคอะไรแบบนี้เนี่ยการขโมยแต้มหรืออะไรแบบนี้เนี่ยก็ไม่เห็นถูกปรับคะแนนเลยแล้วทำไมถึงฉันถึงจะพูดไม่ได้อะทำไมอะมันมาตรฐานมันอยู่ที่ไหนมันถึง2มาตรฐานเนี่ยทำไมไม่ให้ความเท่าเทียมกันกับเธอเธอก็ยังออกมาเรียกร้องอะไรแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าผู้ชมในสนามส่วนใหญ่ก็จะเข้าข้างเธอซะด้วยก็โอ้โหโหดราม่าไปจนถึงขั้นตอนการรับถ้วยรางวัลเนี่ย ก็ยังโห่กันไม่หยุดเลยจนแบบทุกคนก็กลัวว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจะควบคุมไปกันไม่ได้แล้วมันก็ต้องเป็นเหตุการณ์ที่นาโอมิโอซากะเนี่ยเป็นแชมป์ครั้งแรกของ US Open แล้วเขาก็อยากให้แบบคือสมมุติว่าถ้าคุณผู้ฟังเป็นแชมป์อะในรายการครั้งแรกในชีวิตแต่กลับกลายเป็นว่าทุกคนในสนามโห่ไล่คุณแล้วมองว่าการที่คุณได้เป็นแชมป์เนี่ยเป็นเพราะว่าอีกคนนึงเนี่ยเหมือนเขาหลุดไปอ่ะเขาไม่ได้เล่นอย่างเต็มที่อ่ะคุณจะรู้สึกภาคภูมิใจมากแค่ไหนก็กลายเป็นว่าวันนั้นเนี่ยแพ้นาโอมิโอซากะมือวางอันดับ20ของโลกไป2เซตรวดเลย 6-2 และ 6-4 นะครับ แล้วก็กลายเป็นว่ามันมีคนโห่มาตลอดเวลาแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับกลับกลายเป็นว่าเซเลน่าเนี่ยโชว์สปิริตครับขอพูดออกใหม่แต่ว่าเป็นการพูดทางน้ำตาแล้วก็มีเสียงสั่นๆออกมาว่า นาโอมิโอซากะ คู่แข่งของเธอ ลูกครึ่งญี่ปุ่นเฮติคนนี้เนี่ย เป็นคนที่เก่งมาก เล่นได้ดีจริงๆและเป็นคนที่ คู่ควรกับแชมป์นี้แล้วอยากให้ทุกคนปรบมือให้กับแชมป์โอ้โหกลายเป็นว่าจากเสียงโห่ในสนามตอนนั้นพอเซเรนาวิลเลียมพูดแบบนี้เนี่ยก็กลายเป็นเสียงปรบมือ โอ้โหเซ็งแซ่แล้วก็เสียงโห่ร้องดีใจเลยเพราะรู้สึกว่า เซเรนาวิลเลียมมีสปิริตเนาะแล้วก็เป็นคนที่ใจใหญ่เหมือนกันแม้ว่าตัวเองจะถูก เหมือนคล้ายๆว่าตัวเองรู้สึกว่าโดนปล้นแชมป์แต่ในเวลานั้นเนี่ยก็ เป็นการให้พื้นที่กับนาโอมิโอซากะได้รับแชมป์อย่าง เป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำในชีวิตของเธอ พอช่วงเวลาที่การแข่งขันจบครับแน่นอนว่ากรรมการและผู้เล่นเนี่ยจะต้องมีการจับมือ shake hand เป็นมารยาทเหมือนเป็นการขอบคุณในเกมวันนั้นเนี่ยแหละ กลายเป็นว่าเซเรนาวิลเลียมก็ไม่ยอมจับมือกับคาร์ลอสลามอสครับแล้วก็ยังคงยืนยันว่าเอ้ยคุณต้องขอโทษฉันนะคุณตัดสินผิด ภายหลังครับหลังจากจบเกมการรับถ้วยรางวัลต่างๆเนี่ยเซเรนาวิลเลียมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเธอยังยืนยันว่าเธอไม่ได้โกงการแข่งขัน แล้วผู้ตัดสินนั่นแหละที่ไม่ยุติธรรมกับเธอเธอยืนยันยืนกรานว่าเธอไม่มีวันทำผิดให้กับกีฬาที่เธอรักมากที่สุดและได้เสียหายอย่างแน่นอนจะไม่ยอมให้กีฬาที่เธอรักมันเสียหายด้วยการที่เธอโกงหรืออะไรประมาณนี้นะครับ และมันเกิดเรื่องราวที่มันไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นเธอเลยต้องต่อสู้และเรียกร้องให้กรรมการคนนั้นเนี่ยขอโทษเธอ แต่ภายหลังเนี่ยเธอได้ยืนยันว่าเธอส่งข้อความไปหาโค้ชชาวอเมริกันของเธอเนี่ยและถามว่าเฮ้ยโค้ชเนี่ยได้มีการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้กับเธอหรือเปล่า มาตรงนี้เนี่ยผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ้ยคนเป็นโค้ชทำไม <laughs> ที่สนิทกันมากเนี่ยทำไมเขาถึงเลือกที่จะส่งข้อความ text message ไปหากันทำไมแบบหลังเกมเขาไม่เดินไปคุยกันหรอว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งกลายเป็นว่าโค้ชของเธอเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าเฮ้ยเขาจริงๆแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจจะส่งซิกหรือว่าส่งสัญญาณใดๆให้กับเซเลน่าเลยแต่ที่มันมีภาพช้าออกมาหรือว่าเป็นภาพ close up มาที่โค้ชในขณะนั่งอยู่บนอัฒจันทร์เนี่ยว่าทำท่าทางหรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเป็นการโค้ชเซเลน่าออกไปเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาเคยชินและอินกับเกมมากไปหน่อย เวลาที่แบบดูผู้เล่นของตัวเองแข่งอยู่เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่เล่นแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนั้นมันเหมือนว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะโค้ชเซเลน่าแต่มันทำออกไปโดยที่สัญชาตญาณความเคยชินอะไรของเขาเนี่ยจากที่โค้ช ให้ความเห็นพูดอะไรออกมาประมาณนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คุยกันได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทาง US Open ครับได้ออกหนังสือก่อนเลยว่ายกย่องการกระทำของเซเลน่าวิลเลียมในขณะที่มอบถ้วยรางวัลว่าเธอได้มีสปิริตอย่างมากเลยในการกล่าวชื่นชมนาโอมิโอซากะจนทำให้การมอบถ้วยรางวัลเนี่ยมันราบรื่นจนจบได้ดีนะเพราะว่าตอนแรกก็กลัวกันว่ามันจะดราม่าไปกันใหญ่หรือเปล่าแต่หลังจากนั้นก็มีการส่งหนังสือลงโทษปรับเงินเซเลน่าวิลเลียมครับนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกชาวอเมริกันในวันนั้นเนี่ยที่เกิดขึ้นในรอบชิงชนะเลิศเป็นเงิน 17,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 561,000 บาท กรณีเนี่ยเขาแจกแจงเลยว่ามีอะไรบ้าง 4,000 ดอลลาร์สหรัฐในความผิดฐานฟังคำแนะนำจากโค้ชนี่คือผิดกติกาจริง มีการระบุไว้ในสมาคมเทนนิส แล้วก็มีการปรับอีก 3,000 ดอลลาร์สหรัฐในความผิดฐานฟาดแร็กเก็ตลงกับพื้นจนแร็กเก็ตมันแตกหักด้วยความที่มันผิดมารยาทอะไรประมาณนี้ แล้วก็อีก 10,000 ดอลลาร์สหรัฐกรณีที่ใช้คำพูดโจมตีกรรมการอย่างรุนแรงที่บอกว่าเป็นโจร ขโมยปล้นคะแนนเธอจนเธอพลาดแชมป์ US Open ที่เธอรอคอย หลังจากจบเกมไปครับคุณผู้ฟังมีนักเทนนิสหรือว่าคนที่อยู่ในวงการเทนนิสเนี่ยหลายคนออกมาให้ความเห็นกับเหตุการณ์ดราม่าใหญ่โตที่เกิดขึ้น คนแรกเลยก็คือโนวัคโยโควิชนะฮะเป็นแชมป์ US Open ฝ่ายชาย คนนี้เนี่ยออกมายืนฝั่งเซเรนาครับ และให้ความคิดเห็นคล้ายๆกันเลยบอกว่า ลามอสเนี่ยไม่ควรตัดสินผลแพ้ชนะด้วยอำนาจที่มีอยู่ในมือของตัวเอง พูดแค่นี้แต่ไม่ได้มาขยายความอะไรมากไปกว่านี้ แล้วแต่จะตีความเอง ส่วนบิลลี่จีนคิงเนี่ยเคยเป็นอดีตนักหวดมือหนึ่งของโลกที่เคยชนะผู้ชายมาแล้วด้วยคนนี้ก็เป็นตำนานเหมือนกัน ออกมาเรียกร้องความเท่าเทียมกันในกีฬา บอกว่า ลามอสเนี่ยผู้ตัดสินเนี่ยใช้อำนาจในการตัดสินกับเซเรนาไม่เท่าเทียมกัน เพราะเขาก็มองว่าในแมตช์ของผู้ชายบางคนก็พูดอะไรแบบนี้ได้ พอเซเรนากล้าที่จะเป็นผู้หญิงที่ออกมาพูดอะไรแบบนี้ทำไมถึงกลายเป็นดราม่าทำไมถึงหักแต้มเธออะไรประมาณนี้ มาที่คนสุดท้ายนะครับแมรี่คาริโลเป็นอดีตนักเทนนิสชาวอเมริกัน ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเหมือน commentator ในรายการกีฬา ได้ออกมาให้ความคิดเห็นว่า บางครั้งเนี่ยจะเห็นบ่อยมากเลยที่เซเรนาวิลเลียมเนี่ยเหมือนควบคุมตัวเองไม่อยู่ทำตัวไม่เหมาะสมเป็นอันธพาลอะไรแบบนี้ แล้วด้วยแมตช์ที่มันมีความกดดันถาโถมเข้ามา อย่างที่บอกไปว่าอยากเป็นแชมป์แกรนด์สแลมรายการที่ 24 ให้ได้เนี่ยเพื่อให้เท่าเทียมกับสถิติโลกอย่างมาร์กาเร็ตคอร์ตนะครับเป็นอดีตตำนานนักเทนนิสของออสเตรเลียเนี่ย เพื่อที่เหมือนกดดันตัวเองที่จะได้ทัดเทียมกับสถิตินี้ จนทำให้ฟิวส์ขาดไม่สามารถควบคุมตัวของตัวเองได้ก็มีหลายต่อหลายเสียงเข้าข้างกรรมการบางคนก็เข้าข้างเซเรนาวิลเลียมแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับฟังแล้วรู้สึกยังไงมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงยืนฝั่งไหนมีอะไรพูดคุยกันได้นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังพูดกันว่าสถิติของเซเรนาวิลเลียมเนี่ยเธอก็ยังอยู่ที่ 23 สมัยเหมือนเดิมนะยังคงลุยเดินหน้าทาบสถิติให้ได้ 24 ครั้งนะกับการเป็นแชมป์เทนนิสหญิงเดี่ยวแกรนด์สแลมตอนนี้ก็ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เธอก็ยังแข่งออสเตรเลียนโอเพ่นอยู่โปรแกรมแรกในปี 2021 ยังไงเป็นกำลังใจให้เธอด้วยว่าเธอจะสามารถคว้าได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าวันที่เราออกอากาศไปแล้วเนี่ยตอนนั้นการแข่งขันจบไปหรือยังหรือว่าเธอทำลายสถิติได้ยังไงผู้ฟังจากอนาคตเข้ามาร่วมพูดคุยกับผมได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมอารมณ์ควบคุมตัวเองในยามที่เราโกรธจัด ฟิวส์ขาดอะไรประมาณนี้คนเรามันมักจะลืมตัวนะปล่อยด้านมืดด้านแบบอารมณ์โกรธไฟลุกมาจนมันแบบบางทีมัน มันบานปลายไปมากกว่าที่มันควรจะเป็นด้วยซ้ำ และคำพูดของการกระทำเนี่ยบางทีมันก็เป็นเหมือนสายน้ำเนาะที่มัน ไม่มีทางเรียกหวนคืนกลับมาได้อะคือคุณด่ากรรมการไปแล้วเอ้ยเราสะใจก็จริงแต่ว่าสิ่งที่ผลลัพธ์ตามมาคือคุณโดนปรับจนสุดท้ายแล้วคุณเสียสมาธิแล้วก็แพ้เกมผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มแลกสักเท่าไหร่เลยยิ่งเราเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วเนี่ยคำพูดของเราไม่ว่ามันพูดอะไรออกไปเนี่ยมันเป็นที่จดจำแล้วมันก็จะอยู่กับเรายาวนานไปเลยยิ่งยุคสมัยอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยทุกเรื่องราวจะอยู่ในโซเชียลมีเดียด้วยแล้วอย่างที่บอกว่าเซเลน่าตอนนี้ก็เป็นแม่คนแล้ว ถ้าเกิดลูกของเธอได้มาเห็นคลิปเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ ลูกของเธอไม่รู้จะมีความคิดเห็นยังไงเนาะผมก็เลยอยากจะนำเรื่องนี้มาเป็นบทเรียนกับคุณผู้ฟังนะว่าเวลาที่เราควบคุมตัวเองได้เนี่ยมันก็จะทำอะไรด้วยสติได้ดีกว่าแล้ววันนึงถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบที่เซเรนาวิลเลียมเกิดขึ้นแล้วเธอได้เรียนรู้จากเรื่องนี้เนี่ยเราแข่งกันครั้งหน้าเกิดดราม่าแบบนี้ขึ้นมาแล้วเธอควบคุมตัวเองได้ผมเชื่อว่าเธอน่าจะพลิกกลับมาชนะได้เพราะด้วยฝีมือของเธอแล้วไม่เป็นที่กังขาจากทั่วโลกเคยเป็นแชมป์แกรนด์สแลมมากถึง23สมัยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องฟลุกแน่นอนมันคือเรื่องของฝีมือล้วนๆ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของอารมณ์ว่าเราจะควบคุมตัวเองสมาธิได้มากแค่ไหนเนาะสำหรับวันนี้ครับผมโจอี้ได้นำเรื่องราวของเซเรนาวิลเลียมมาฝากหวังว่าจะถูกอกถูกใจและได้รับบทเรียนกลับไปไม่มากก็น้อยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ Sport Journey สวัสดีครับ
MissionToPlutoPodcast. Let's get out of your orbit.
Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรม